คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันใน EP ที่ 9 กับแนวทางเด็ดๆของแอดแมว เลขปักหลัก10ล่าง และแนวทางของหมาน้อยคอยรัก แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของแอดแมว เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง 16 มิถุนายนงวดที่แล้ว มีเลขเด่นเลข0ที่มาบนฟ้า และเลข2ตัว04ก็เข้าบนฟ้าตรงๆด้วยค่ะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางงวด 1 กรกฎาคม แอดแมว เลขเด่นมีเลข 9 กับเลข 1 2 ตัวเด่นมี 93 94 95 98 90 13 14 15 18 กับ 10 ถ้าเด่น 1 ก็จะมีเลข 14 15 กับ 18 ที่ตรงกับทิศท่าตะโก และถ้าเด่น 9 ก็จะมี 94 98 กับ 90 ที่ชนกับแอดเสรีนะคะ มาดูกันว่าเลขของแอดแมวจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของหมาน้อยคอยรัก 16 มิถุนายนงวดที่ผ่านมา แนวทางชุดเต็มก็มี 40 และเลขสายด่วนวงในก็มี 40 มาเหมือนกัน เข้าบนฟ้าทั้ง 2 ชุดเลยนะคะ มาลุ้นกันต่องวด 1 กรกฎาคม หมาน้อยคอยรัก 3 ตัวบน 882 883 892 กับ 893 2 ตัวบนให้เน้น 82 กับ 93 รอง 82 กับ 92 ล่างให้เน้น 17 กับ 18 รอง 27 กับ 28 เน้นหนักๆแข็งๆ 17 เม็ดเดียวค่ะ ใจมักก็จัดไป ซึ่งเลข 17 ตัวเน้นตัวนี้ก็ตรงกันกับเจไลไลพัทยา แอดซันเดย์ ทิศท่าตะโก น้อยคอนหวาน แอดสายฟ้า เลขสายในของแอดฟินิก หนุ่มสุพรรณ อาจารย์กฤษดา และก็ตรงกับอาจารย์ปรีชานะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขของหมาน้อยคอยรัก จะเข้าอีกเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกับแนวทางชุดนี้เลขปักหลัก10ล่าง มี FC ถามเข้ามา แอดมินก็เลยไปตามหาข้อมูล เห็นมี 2 สำนักนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่แนวทางที่ FC ถามถึงไหม ใช่ไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สำหรับสำนักแรก สำนักที่ 1 จะให้มาแค่เลขปักหลัก 3 ตัว ใบที่ 2 ให้เลขปักหลักและเลข 2 ตัว 12 ชุด แอดมินตามเก็บมาทั้งหมด 3 งวดล่าสุด โดยในงวด 16 พฤษภาคม เลขปักหลัก 10 ล่างใบที่ 1 จะมีเลข 6 ที่เข้าตรงหลัก 10 ล่าง เลข 0 เข้าหลักหน่วยบนล่าง ใบที่ 2 เลข 0 เข้าหลักหน่วยบนล่าง และเลข 9 เข้าหลัก 10 บน เลข 2 ตัวหลุดนะคะ ไม่มี 90 กับ 60 งวดถัดมา 1 มิถุนายน ใบที่ 1 กับใบที่ 2 มีเลข 4 ทั้ง 2 ใบ และก็เข้าหลัก 10 ล่างทั้งคู่ และสำหรับเลข 42 ก็มาเลขล่างเป๊ะๆด้วยนะคะ ล่าสุด 16 มิถุนายน ใบที่ 1 มีเลข 0 ที่เข้าหลัก 10 บน เลข 1 เข้าหลักหน่วยล่าง ในส่วนของใบที่ 2 เลข 1 เข้าหลักหน่วยล่าง เลข 5 เข้าหลักร้อยบน เลข 0 เข้าหลัก 10 บน 2 ตัวมี 04 ที่เข้าบนฟ้า และมี 13 ที่เข้าเลขล่าง แต่ว่ามาเป็นตัวกลับค่ะ จากผลงาน 3 งวดหลังสุดก็จะเห็นว่าทั้ง 2 ชุดมีผลงานดี บางงวดก็เข้าตรงตำแหน่งเป๊ะๆ แต่ว่าบางงวดก็มาแบบสลับตำแหน่งกันนะคะ มาตามกันต่อกับแนวทางงวด 1 กรกฎาคม เลขปักหลัก 10 ล่าง ใบที่ 1 ให้เลขเด่น เลข 2 เลข 4 กับเลข 9 ใบที่ 2 ให้เลขเด่น เลข 2 เลข 6 กับเลข 9 เลข 2 ตัวล่าง 12 ชุดตรงๆ มีเลข 20 21 25 29 60 61 65 69 90 91 95 กับ 99 เลขทั้ง 2 ชุดก็ตรงกันเลข 2 กับเลข 9 ถ้ามาตัวที่ตรงกันก็จะเหลือ 2 เซตนี้ เลข 20 21 25 29 90 91 95 กับ 99 งวดนี้จะมาตัวที่ชนกันไหมก็รอดูกันค่ะ สำหรับเลข 90 ก็ตรงกันกับเลขล่างของแอสเสรี และเลข 20 กับ 60 ก็ตรงกันกับเลขล่างของอาจารย์เต่านะคะ มาลุ้นกันว่าเลขปักหลัก 10 ล่างทั้ง 2 ชุดนี้จะเข้าอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ช่วงนี้หลายๆช่องหลายๆเพจก็เงียบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแนวทางค่อนข้างจะน้อยมากๆ ไม่ค่อยมีแนวทางเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีแนวทางก็จะกลับมาเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ